โอ้โหบรรยากาศท้องฟ้าที่สดใสมากๆเลยฮะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ถือว่าสวยงามมากๆนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ แฟลตที่พักเนี่ย วันนี้น้าเล็กพามาชมบรรยากาศสวยๆงามๆฮะ ริมคลอง นะ ดู สวยงามมากๆเลย ตอนนี้หน้าฝนเนี่ย คลองของเราเนี่ย บรรยากาศเขียวขจีเลยนะ มีทั้งดอกไม้สวยๆมีทั้งหญ้าเขียวๆนะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วงนะ มะขาม ริมคลองนะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศของหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เก็บภาพธรรมชาติมาฝากกันนะ ความสวยงามที่ถือว่า เกิดขึ้นตามฤดูกาลต่างๆนะช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หน้าร้อนหน้าแล้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่แหละ ความสวยงามในธรรมชาติของเรา น้ำปีนี้ถือว่าน้อยมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ